ประโยคที่ว่าการเริ่มต้นทำธุรกิจอสังหาโดยการใช้เงินศูนย์บาท การเริ่มต้นทำธุรกิจอสังหาโดยการใช้เงินคนอื่นนะครับ เหล่านี้เนี่ยมันสามารถทำได้จริงไหมนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางท่านเนี่ยจะต้องเคลือบแคลงใจสงสัยอย่างแน่นอนนะครับ เอ๊ะประโยคเหล่านี้เนี่ยมันโม้หรือเปล่านะครับ มันจะทำได้จริงเลยนะครับ อสังหาเนี่ยมันต้องใช้เงินเป็นแสนเป็นล้านนะครับ เราจะไปซื้อที่ดินไปซื้อบ้านมาพัฒนามาต่อยอดเป็นโครงการต่างๆเนี่ย มันจะต้องใช้เงินหลักหลายล้านเลยนะนะครับ มีใครให้ฟรี มีใครให้เปล่าเหรอ ใครจะใจดีขนาดนั้นนะครับ มันเป็นธุรกิจของคนรวยนะครับ เอ๊ะ มันไม่น่าจะทำได้จริง วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแชร์นะครับ อยากจะมาเปิดพลังความคิดของเพื่อนๆนะครับ ว่ามันสามารถทำได้นะฮะ เป็นไปได้นะครับ ใครทำให้คุณเบดูเหรอนะครับ บางท่านอาจจะยังสงสัยอยู่นะครับ ก็ผมอยากจะบอกว่าตัวผมเองนี่แหละนะฮะ ทำได้ ทำได้จริงอย่างแน่นอนนะครับ ผมสามารถทำธุรกิจที่ดินแบ่งขายโดยการใช้เงินศูนย์บาทนะครับ ผมไม่ได้ใช้เงินตัวเองสักบาทไปซื้อที่ดินมาเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้บอกว่ามันทำง่ายทำได้สบายๆทำได้ชิวๆนะครับ เพื่อนๆ มันต้องลุย มันต้องแลกนะครับ เราต้องพัฒนาตัวเองนะครับ เรียนรู้นะฮะ แล้วก็มุ่งมั่นพยายามนะครับ กว่าจะทำสำเร็จนะครับ แต่มันก็ทำได้ มันเป็นไปได้นะครับ เริ่มแรกนี่เพื่อนๆจะต้องเปิด mindset ตรงนี้ของทุกท่านก่อน นะครับ ต้องมองว่ามันเป็นไปได้นะครับ วิธีคิดจะมาก่อนวิธีการเสมอจำเอาไว้นะครับเพื่อนๆ วิธีคิดของเราจะมาก่อนวิธีการเสมอนะครับ ถ้าเราคิดว่ามันไปได้ มันไปต่อนะฮะ เราจะหาวิธีการเองนะครับ เราจะหาวิธีการไปต่อ ของเราเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราคิดว่าเราจะจะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ถ้าเราคิดว่ามันเป็นไปได้แน่นอน มันต้องสำเร็จนะครับ ฉันต้องไปถึง ฉันต้องเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้แน่นอนนะครับ วิธีการเราจะรันแล้วนะฮะ ไปยังไง ขับรถส่วนตัว เปลืองน้ำมัน นะครับ เหนื่อยนะครับ มันไกลนะครับ เดินทางรถโดยสาร ช้าหน่อยประหยัดดีนะครับ หรือรถรถโดยสารมันอาจจะ มีน้อยเที่ยวนะครับ ไปยังไง ไปเครื่องบินเร็ว เครื่องบินแพง เอ๊ยยังไงดีนะครับ ทุนทรัพย์ก็ไม่ค่อยมี นะฮะ ทำยังไงดี แต่ว่าอยากเดินทางไปนะครับ ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร เอาทำยังไง backpack หรือเปล่า ลงทุนอย่างนั้นเลยนะครับ backpack โบกรถไปนะ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ นี่ถ้าถ้าวิธีคิดเราผ่านนะครับ วิธีการเราจะมานะครับ ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนได้เห็นภาพอย่างง่ายๆนะครับ ธุรกิจอสังหาหรือว่าธุรกิจที่ดินก็เช่นเดียวกันนะครับทำยังไงนะไม่มีเงินเริ่มต้นทำยังไงนะครับ เริ่มต้นจากการเป็นนายหน้าได้ไหมนะครับ ผมก็เริ่มต้นอย่างนี้นะฮะ บางคนบอกเออฉันเป็นนายหน้าฉันก็ไม่ได้มีความรู้เลยนะครับ เริ่มต้นยังไง เอ้า คุณไม่มีความรู้คุณก็ออกไปหาความรู้สิครับ ทำให้เยอะๆนะฮะ ลงไปพื้นที่เยอะๆนะครับเห็นเยอะเจอเยอะนะครับคุยกับคนเยอะนะครับแล้วเราจะเริ่มรู้จักคลุกคลีกับคนในวงการนี้เองนะครับผมจะบอกเพื่อนๆว่าทุนทรัพย์นี่มันมีอยู่สองอย่างนะครับเพื่อนๆหนึ่งเขาเรียกว่าทุนภายนอกนะครับทุนภายนอกได้แก่ทุนที่ดินทุนทรัพย์สินทุนเงินนะครับตรงนี้ถ้าเราไม่มีทำยังไงนะครับตรงนี้ถ้าเราไม่มีให้เราไปเน้นทรัพย์ภายในนะครับก็คือทรัพย์ข้อที่สองนะครับทรัพย์ภายในได้แก่อะไรนะครับ ทุนแรงเรามีไหมนะครับทุนแรงกายนะครับ action นะฮะ ทุนความรู้นะครับความรู้ไม่มีลงมือทำให้เยอะๆอย่างที่ผมบอกไปในข้างต้นนะครับทุนประสบการณ์ทุนประสบการณ์ก็ลงมือทำให้เยอะๆนะครับศึกษาให้เยอะๆนะครับประสบการณ์จะเกิดขึ้นจากการลงมือทำจริง นะครับทุน connection นะ ทำเยอะได้เยอะ รู้จักคนเยอะนะครับเข้าไปคลุกคลีในคนในวงการบ่อยๆเข้าไปคลุกคลีกับคนในวงการนี้บ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เกิดการบอกปากต่อปากเองนะครับเราจะเจอผู้ใหญ่ใจดีเองเจอเจ้าของที่เองนะครับและเขาจะบอกอาจจะสั่งสอนเราจะแนะนำเรานะครับจะเอ็นดูเรานะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันทำง่ายอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ ลุยที่ดินสามสิบแปลงนะฮะผมนี่ลุยเป็นสิบ สิบแปลงนะครับยี่สิบ สามสิบแปลงนะครับ สี่ห้า เดือนนะครับในที่สุดผมก็เจอเจ้าของที่ดินใจดีนะครับให้โอกาสให้ผมเนี่ยเป็นผู้จัดการ ทรัพย์สินนะครับนำที่ดินมาแบ่งขายได้นำที่ดินมาประกาศขายได้ให้ผมเป็นนายหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ติดทรัพย์เลย นะฮะลุยกันอย่างนี้นะครับแต่ที่สำคัญอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับผมอยากจะเปิดนะฮะพลังความคิดของเพื่อนๆว่าเริ่มต้นกันที่ความคิดเริ่มต้นกันที่ mindset นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอสังหาหรือว่าธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ หรือว่าการทำงานใดๆก็แล้วแต่นะครับทำงานประจำก็ได้นะฮะค้าขายทำอาชีพอิสระก็ได้นะครับเริ่มต้นที่ความคิดว่ามันเป็นไปได้นะครับ แล้วเราจะรันวิธีการเอง